เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนโดยคุณอดิเรกศรีประทักษ์ท่านประธานคณะกรรมการบริหารพร้อมโดยท่านดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์รองประธานคณะกรรมการบริหารของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
ยกแรกนี่ก็ดูเชิงครับ กระแทกยับซ้ายไปยังไม่โดน
มือเหลือเกินนะครับต้องชำระแค้นให้ได้จะทำได้หรือเปล่านะครับในช่วงโค้งสุดท้ายของยก
ต้องเป็นโตโยต้าครับและเป็นโตโยต้านี่ต้องนึกถึงโตโยต้าเคมอเตอร์ผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดบริหารงานโดยคุณวิเชียรสมภพลุ่งโลจน์นะครับ
เริ่มจะเล่นกันเจ็บๆแบบนี้ครับ
มุมแดงดีครับหมัดนี้นี่ครับต้องชวนให้วันมีโชคเนี่ยออกอาวุธ
ที่คาทัดครับจากที่ไหนไม่พา
ยอดฟ้าแล้วก็ทีมงานเนี่ยจะแก้เกมอย่างไร
0160000 นะครับรวมถึงท่านใดที่มีปัญหาผิวแห้งคันแพ้เหงื่อขึ้นผดขึ้นสะเก็ดนะครับให้ทดลองใช้สบู่สุกสกินสบู่
เอาเตะขาต่อยหมัดทำท่าสะดุ้งให้เห็นเหมือนกันนะครับโดนเจาะยางเข้าไปโอ้แต่ว่าวันมีโชคนี้ก็ยังเหนียวยังแข็งแรงเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะสายหน้าทำงานได้ดีไหนก็พยายามจะไล่แขนเอาไว้ไม่ให้ยอดฟ้า
มานะครับของทางด้านวันมีโชคเอาแล้วครับมีหมัดเติมมาด้วยยอดฟ้า วงในแหมเมื่อสักครู่นี่เห็นแข้งเตะ
เหลาใจครับลงทุนอยู่แล้วครับไฟแดงยอดฟ้านี่โอ้ย ว่าดูครับโอ้จังหวะช็อตตื่นเต้นหวาดเสียวนายไป ดูตีกันตอนนี้มันไม่ถนัดครับไม่มีจังหวะจับตีได้สวยๆครับ เคมอเตอร์ครับผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดบริหารงานโดยคุณวิเชียรสมภพลุ่งโลจน์ 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์พร้อมด้วยโอ้ยน้ำจิ้มดับลันสารคามครับน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยครับ เจเจปอซาวน่าร้านบีชบาร์ขอนแก่นมิติใหม่แห่งการท่องเที่ยวบริหารงานโดยคุณจิ้นเจเจ แล้วก็เต็นท์รถสวยจ่าเจตผู้จำหน่ายรถมือสองออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจตนะครับโทรที่ 0863557893 บริษัทชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัดรับออกแบบผลิตติดตั้งงานป้ายทุกชนิดงานรับเหมาก่อสร้างออกแบบภายในครบวงจรโทรที่ 0860 2 8 ขอขอบพระคุณครับ
พยายามจะเบียดต่อยหมัดฟันศอกอย่างเดียวแล้วนะครับยอดฟ้าดูว่าวงในนี่โดนล็อกเอาไว้นะครับโอ้วันมีโชค ล็อกเหนียวล็อกแข็งแรงด้วยนะครับทำให้ยอดฟ้าก็ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดวงในต้องพยายามเบียดต่อยหมัดเดินช้านี่ก็จะโดนสายหน้าของวันมีโชคนี่แหละครับสกัดเอาไว้หนักๆแรงๆทั้งนั้นนะครับดูว่าจะมั่นอกมั่นใจแล้วครับวันมีโชค
ไม่ให้เข้าถึงตัวเลยนะครับยอดฟ้าเองก็พยายามจะงัดหมัดมาสู้ เดินทางมาถึงยก4ครับแต่ว่า ช้านี่เจอครับแข้งเนี่ยมาเร็วเหลือเกินวงในชักจะไม่ค่อยจะดิ้นแล้วครับทางด้านยอดฟ้า เหลือหมัดแล้วครับต้องงัดออกมาตั้งแต่ยกนี้แล้ว นี่ครับขยับเดินอยู่ก็ยังพอมีโอกาสนะครับนี่ฮะจ้วงขวาไปก่อน แต่ว่าในนี่โอ้โห นอกจากเตะแม่นเตะหนักแล้วครับวงในนี่โอ้ขึ้นคอแล้วอยู่เลยครับวันมีโชค
ไม่เป็นไรครับเวลายังมีอีกประมาณยกครึ่งนี่ครับ เดิน ดูครับแหมง้างกำปั้นเข้าไปแล้วก็นาย เนี่ยครับ ว่ามันจับไม่ถนัดแล้วครับจังหวะจะมัดตีข่มตียังทำไม่ได้ครับตอนนี้ต้องเร่งเกมเร่งขึ้นมาอีกนิดนึงครับไฟแดงยอดฟ้า
ก็พยายามจะฮึดแล้วนะครับแต่ว่าไม่ยอมเป็นเป้านิ่งเลยครับวันมีโชคแล้วก็มีลูกถีบนี่โอ้โหทำลายจังหวะไปเรื่อยออกซ้ายออกขวาซ้ายดูนะครับโอ้โหมาแต่ละเม็ดหนักๆแรงๆมวยขวานะครับแต่ว่าแข้งซ้ายนี่เนียนเหลือเกินเอาพยายามจะฮึดต่อยหมัดแล้วก็จะปล้ำในแต่ก็ยังตีไม่ถนัดแล้วครับโดนล็อกโดนกดแขนเอาไว้นะครับ
มีหมัดเนี่ยถือว่าได้เฮครับ แต่ว่าจะต่อยได้ขนาดไหนครับตอนนี้นี่ฮะเหมือนเจ้าตัวก็จะรู้แล้วครับว่าหมัดเนี่ยพอจะเป็นจุดที่จะพลิกสถานการณ์ได้ โอ้โหแต่พอถึงในเนี่ยวันมีโชคแกเหนียวเหลือเกินครับ เกาะเอาไว้รัดเอาไว้ครับ เดี๋ยวดูว่าจะมีไหมครับเพราะว่าต่อยหมัดเนี่ยยังได้ลุ้นนะครับเอาหมัดขวาอีกทีนึง วงในโอ้โหเจอรวบแขนไว้เลย
ดูครับอยู่ในช่วงปลายยก4ครับ ภาคนี้ ว่าเดี๋ยวดูครับจะเป็นประมาณยิ่งแก้ยิ่งยุ่งหรือเปล่าครับยอดฟ้าหมด สนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันวันศุกร์ของเราในวันนี้ครับขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายมวยเด็ด789ของสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ครับรวมถึง ทางน้ำจิ้มดับลันสารคามครับน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยและ JJ ปอซาวน่าร้านบีชบาร์ที่ขอนแก่นนะครับมิติใหม่แห่งการท่องเที่ยวบริหารงานโดยคุณจิ้น JJ ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยาฉีดมา 500,000 บาทเลยนะครับให้กับยอดฟ้าทีมงานนี่สั่งเดินต่อยหมัดฟันศอกอย่างเดียววันมีโชคนั้นชกใกล้ๆไม่หนีนะครับไม่ตกใจด้วยมีลูกทีมนั้นคอยทำลายจังหวะเอาไว้แล้วก็สายหน้าเนี่ยโอ้โหยังทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยนะครับตั้งแต่ยกแรกๆนะครับออกได้หนักออกได้แรงนะครับออกซ้ายออกขวาไปเรื่อยมาดูว่าจะไล่จนกระดานหรือเปล่านะครับพยายามจะเบียดต่อครับวัน ยอดฟ้านะครับ
ดูแล้วนี่ ยิ่งเดินก็เหมือนจะยิ่งไปเข้าทางแหละครับนี่ครับ เพราะว่าเรี่ยวแรงของวันมีโชคนี่ไม่หมดเลย โอ้โดนหมัดโดนอะไรก็ยังเฉยนะฮะแล้วก็ยังโต้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เดินทางมาถึงยกสุดท้ายนะครับ <laughs> ดูแล้วนี่โอกาสก็ลิบหลี่ลงเรื่อยๆครับทางด้านยอดฟ้าแต่ว่ายังมีเวลานะครับ เดี๋ยวดูว่าจะมีหมัดเด็ดหรือเปล่า เน้นไปที่กำปั้นขวา
นี่ครับอาจารย์สมพรก็เดินไปรวบรวมใบให้คะแนนใบที่2ครับ แล้วก็ หันไปทางด้านมุมน้ำเงินครับวันมีโชค TKD มวยไทยยิมครับวันนี้ย้ำแค้นนะครับเอาชนะคะแนน